ทุกคนคะหนูติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตอาการลงเรื่อยๆนะคะ สู้ๆค่ะ ตุ๋งหนิง Channel มาแล้วค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ในเวลาที่เรากักตัวนะคะ มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังนะคะ ฟิวสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตุ๋งหนิง Channel วันนี้นะคะเราก็กักตัวนะคะ อยู่ที่ออฟฟิศ มีเด็กไข้หนึ่งอัตราน่าสงสาร แล้วก็มีไข้อ่อนๆ มีเจ็บคอนิดหน่อย แต่ก็เมื่อกี้ไปกินข้าวแล้วนะคะ แม่เตี้ย แล้วก็พี่หมี แล้วก็ลุงทิศนะคะ ทำกับข้าว แล้วก็เอากับข้าวลงมาส่งนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็กักตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็นอนแยกใครแยกมัน อาการก็จะมีแค่คันคันคอนิดหน่อย แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ยังไม่เท่าไหร่ ไข้อ่อนๆ จะนอนอยู่ในออฟฟิศอย่างนี้เลย นั่นแม่ขิงนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ คันคันคออ่ะ มันเจ็บแสบคอ คันคันคอ ตอนเช้าไม่เท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยแสบคอมาก เดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สู้ค่ะ ยังยิ้มได้ เราจะผ่านไปด้วยกัน ค่ะทุกคน ตอนนี้แม่แอนก็มาแล้ว แม่แอนก็นอนข้างน้องเกดนะคะ เดี๋ยวไปถามแม่แอนกันว่าแม่แอนเป็นไงบ้าง แม่แอนเป็นไงบ้าง <laughs>
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เพลียไปทั้งตัวเลย
แรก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 ๆมีอาการอะไรไหมตอนแรกไม่มีเลยนะ
ไม่มี แต่เวลานอนจะรู้สึกกระตุก
อืม ก็เป็นแขนกระตุก
แล้ว มันแขนขาไม่มีแรงอะ
สู้ๆเราจะผ่านไปด้วยกัน น้องเกดก็เหมือนมีไข้อ่อนๆ ตัวร้อน
ต้องไข้อยู่แล้วล่ะ
อืม นางก็เพิ่งเริ่มตัวร้อน ไข้อ่อนๆหน่อยๆ
ตอนเย็นเนี่ยวุ่นวายแน่นอน
จักไผเป็นไผแล้วมื้อแลงนี่ติดตาม
จักไผสิเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง
<laughs>
รู้สึกตัวเองก็จะไม่รอดเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เป็นวีเพียใช่ไหม สงสารเด็กอ้วน เบิ่งเพิ่นปวดโลกลงมาเบิดเลย กินข้าวแล้วบ่แม่
กินไปแล้วรอบหนึ่ง
กินข้าวกินยานอนพัก
เนี่ย แต่ก็บ่อยากนอนหลายพี่น้องย้านมันแบบ ย้านมันจมแหม
<laughs> จมเราก็ต้องรีบว่ายน้ำขึ้นนะคะ แถวแล้ว <laughs> เอิ่นโลดเด้อบ่ไหวเอิ่นโลด <laughs>
มันบ่ไหวแล้วพี่น้อง
มันบ่เป็นตาอยู่นี่ล่ะ มันไข้ คือจั่งเราไข้หวัดนี่ล่ะ ส่งกำลังใจมาให้เราทีมแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ หลังจากที่แบบ นอนสักพักหนึ่ง ก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกนะคะ ก็จะมานอนเล่นตรงนี้นะคะ ตรงคาเฟ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่กักตัวทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับ ออฟฟิศแล้วก็คาเฟ่ที่สร้างใหม่นะคะ อันนี้ไม่ได้ส่งสิ่งกับใครแล้วเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่าให้เป็นพื้นที่สีส้มแล้วก็พื้นที่สีแดงกักตัวนะคะสำหรับทีมงานนะคะ เอ่อขอบคุณแม่ต้อยนะคะ ที่ทำกับข้าวมาส่งนะคะ มี มีลูกชิ้นนึ่งแล้วก็มี เอ่อผัดวุ้นเส้นมีข้าวอีกนะคะ มีหลายอย่างมาก แล้วก็แม่ยุ้ยนะคะ ซื้อน้ำเข้ามาให้ ซื้อยาซื้อ ที่ติดลดไข้ คือ support ทุกอย่างขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ เมื่อคืนที่เอามะม่วงมาให้แบบเออกิน แก่เปรี้ยวแบบค้ำๆสนุกสนุกกันแล้วก็เอาวิตามินซีเอายาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาให้ลูกน้องนะคะ ดูแลแบบดีแห้งพี่น้อง พอมันเกิด วิกฤตแบบเนี้ย คือแบบว่า บอสก็คือใจดีมาก support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ทิ้งลูกน้องเลยก็คือจัดพื้นที่ให้อยู่กักตัวนะคะ อันนี้เพิ่นก็กำลังสร้างกำลังถม ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะเฮาก็จะอยู่ฝั่งนี้เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาหาเฮานะคะ เพราะว่า กั้นไว้แล้วนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ใช้ห้องน้ำส่วนตัวของเราด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้นะคะ พี่น้องเป็นจังไดน้อดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ กินข้าวไปน้อ ทางนี้โอเคนะคะ เหมือนเหมือนจะมีไข้อ่อนๆ แต่ก็ โอเคค่ะ ไม่ไม่ไม่เพลียเหมือนตอนแรก เพราะว่าได้นอนพักไปแล้ว บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ อาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสแพรวพราวแสงทองนะคะ คือแบบดีแห้งพี่น้อง บรรยากาศดีแห้ง อันนี้หลังบ้านนะคะ อันนี้คือเราก็กักตัวอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็ มานอนผ่อนคลายยามเย็นนะคะอยู่นี่ ขอบคุณบอสที่ support ขอบคุณแม่ยุ้ยแล้วก็ขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะ ที่ว่าซื้อยาแล้วก็ส่งของมาให้น้องนะคะ น่ารักมากๆที่คอย support และให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ตอนนี้โอเคมากๆค่ะกำลังใจสำคัญที่สุดเลย สู้ๆครับ เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมครับ โอเคค่ะ ยามเย็นนะคะ อันนี้นางไปอาบน้ำมาแล้วกินข้าวแล้วนะคะ ก็จะออกมาพักอยู่นี่ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ตาตาเป็นจังไดแน่หลอดบ่คะ
อืมสวัสดีค่ะ
ซีซั่นนี้หลอดบ่คะ
ชื่อธนิบอลอ
รับมง
รับมงทุกคนแดนเซอร์
อันนี้เราก็กักตัวรอคุณหมอเข้ามาพบเราพรุ่งนี้
ใช่คุณหมอที่ทำไมจะเข้ามาตรวจนะคะ
แล้วต้ามีอาการอะไรไหม
ปกตินะฉันไม่ได้เป็นอย่างเลยแต่แค่
ปกติ
มันหูสึกก็จะแบบเป็นไข้นิดหน่อยสิแน่เล็กนิดเดียว
กินอิ่มปะ
กินอิ่มกินแซ่บกินหลายพร้อม
บอสเลี้ยงดีมากนะคะ
ใช่ค่ะ
สู้ๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกหนึ่ง อันนี้นอกสอง อันนี้บอสซ้ำหลับ อันนี้เราก็กักตัวอยู่บ้านพักนะคะ อันนั้นแม่คิง เดี๋ยวไปสอบถามแม่คิงว่าเป็นยังไงบ้าง แม่คิงคะเป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะ
อันนี้ค่ะแม่คิง
มีไข้อ่อนๆค่ะ
เจ็บคอไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แม่ไม่เจ็บคอนะ
ใช่ไหม
ไม่มีไอไม่มีเจ็บคอแต่ว่ามีแค่ไข้อ่อนๆแล้วก็แบบ
แต่ว่าใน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 รอบในรอบหลังแม่ชิลสุด
อาจจะมีแบบ อาจจะมีแบบปวดตัวนิดหน่อยแค่นั้น ก็คือแบบอาการที่แบบ ไข้หนักๆอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
อืม โอเคเนาะ
ชิลสุดบ่
ซิวชิว <laughs> อันแต่ว่ารอบนี้เฮาติดโควิด แต่ว่าก็บ่บ่ห่วงเนาะแบบว่าบอสเรา support
อ๋อยคือแบบ ต้องขอบคุณบอสนะคะเพราะว่าตั้งแต่รู้ข่าวว่าเอ่อทีมงานติดคนหนึ่งคนสองพู้นล่ะเพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็มีการวางแผนทุกอย่างเลยนะคะ support ทีมงาน เรื่องการดูแลเรื่องของกินของใช้ นะคะโดยแบบอ่า แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการนิลุยด้วย นะคะ
แม่ยุ้ยแบบว่าวิ่งซื้อของให้เราตลอดเลย
ใช่ แม่นพี่น้อง
เมื่อคืนอันผู้ใหญ่บ้านก็เอาอันของมาให้รอบดึก
ประมาณนั้น ก็ จั่งใดก็จั่งอัปเดตอาการให้กันฟังเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งจะค่อยไลฟ์สด
ค่ะติดตามที่เพจแม่คิงนะคะ
เพราะว่า บอสก็ อ่าแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้ว แล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะคะที่มอบให้ที่ส่งมาทักแชตมาแบบเยอะมากนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณบอสด้วยที่แบบว่าเพิ่นแบบ support ดึกดื่นปานใดเพิ่นก็ไปซื้อขนมพี่น้อง
ซื้อแบรนด์มาให้ซื้อขนมย้านแต่เราหิว
เออซื้อขนมซื้อแบรนด์
อยากหยังบอกข้อยเด้อว่าซั้นข้อยสิหามาให้
บาดทีนี้ ข้อยแฮ่งเอ้าข้อยรู้สึกว่าข้อยกินบักหลายหนึ่งกินกินกิน นะคะ
<laughs>
คือขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
หายเร็วๆนะคะแม่คิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนอาหารแห้งนะคะสำหรับ เราหิวตอนดึกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ บอสก็จะมาแบ่ง support ทั้งฝ่ายที่กักตัวแล้วก็ฝ่ายที่ติดนะคะ ก็คือบอสกับแม่ยุ้ยน่ารักมากนะคะ มีโจ๊กมาให้มี มาม่านะคะ เตรียมพร้อมให้นะคะ มีกาน้ำร้อน มีข้าวของทุกอย่างพร้อมใช้นะคะ อยากได้อะไรสั่งนะคะ บอสจัดการให้ ขอบคุณมากๆนะคะ บอสค่ะ ก็คืออุ่นใจมากๆนะคะ คือตอนแรกก็กังวล เพราะว่าเราก็อยู่ต่างบ้านต่างถิ่น แต่ว่าคือบอสบิ๊กกับบอสแพลวเนี่ย ให้กำลังใจแล้วเออสู้ๆนะ เดี๋ยวก็หาย คือจังเฮาเป็นเป็นหนึ่งในครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะกะกะดีใจกะคันอยู่หม้องอื่นก็คือสิหนักใจอยู่เพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะไปรักษาอยู่ไสแต่นี่ก็คือ เราได้รักษาอยู่บ้านพักนะคะ เพราะว่าเตียงเต็มนะคะ อีกแปดคนอยู่ที่สำนักงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็เป็นเขตพื้นที่สีแดงนะคะ ไม่มีใครเข้ามาก็มีแต่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ ที่อยู่ที่นี่ แล้วเราไปดูอาการกันว่าแม่แอนเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง แม่แอนดีขึ้นไปจ้า
โอเคแล้วค่ะ แต่รอรอดูตอนดึก ว่าจะเป็นยังไงอีกเมื่อกี้
ตอนแรกเป็นวินวินป่ะแม่
แม่นเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เป็นเวียนหัวหนักหัวมีแต่จะอ้วก
สู้ๆนะแม่แอนไม่ไหวก็บอกเด้อ
จ้า
นอนข้างกันกับแม่แอนนะคะอันนี้น้องเก
รอตอนดึกอะ
รอตอนดึกรออาการเพราะว่าเราเพิ่งตรวจเจอ
ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง
<laughs> โอเคค่ะ หายเร็วๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะ อันนี้พี่เน็กนะคะ นอนอยู่เด้อ เพราะว่าแกแกหนาว แกหนาวเหมือนไข้ขึ้น ก็เลยนอนพักนะคะ ให้กำลังใจพี่แน็กด้วยเด้อ อันนี้กินข้าวกินยาแล้วก็นอนแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนั้นตัวเล็กเป็นจั่งใดหนู
โอเคแล้ว
ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะค่ะ
น้องตัวเล็ก
เมื่อกี้เป็นเป็นนอนไข้
เว้นเว้นมาบ่ายคิงเบิ่งตัวฮ้อน
คิงฮ้อนฮ้อนแบบคักเลย จนบ่รู้เมื่อตื่นก็บ่ได้
ตอนนี้พ่ออยู่แล้วแม่นบ่
มันก็ตื่นได้ แม่นค่ะ ตอนนี้อาการเริ่มโอเค
โอเค
เล็กรอดูอีกทีนึงพุ่นล่ะ
เดึกๆบัดนี้จักไผเป็นไผ อันนั้นก็นอนหลับสองแล้วเด้สองแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นนะคะ บอสซื้ออะไรมาไว้ให้เราบ้าง เพิ่นจะมาว่างไว้ข้างหน้าข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอันนี้เพิ่นลดไข้มันก็ซื้อมาให้ให้เด้พี่น้องบ่แม่นถูกๆเด้เพิ่น support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีแบรนด์มีของกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บอสเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นพวกวิตซี ขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรวแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะ ที่เป็นธุระซื้อมาให้นะคะ อันนี้เจลลดไข้เด้อพี่น้องเด้อ หายห่วง อันนี้เราก็นอนรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะแปดคนนะคะ แล้วก็ ก็มีอาหารที่แม่ต้อยทำจะอยู่ด้านนอกนะคะ เราจะเอาไว้ด้านนอก แล้วก็เวลาแม่ต้อยทำกับข้าวให้เราเสร็จนะคะ แม่ต้อยก็จะมาวางไว้ตรงเวทีแล้วเราก็จะเดินออกไปเอานะคะ ส่วนคนที่เหลือนะคะ ตรวจแล้วก็ได้พักอยู่ที่เอ่อโรงพยาบาลสนามอยู่ที่ไทยเจริญนะคะ แต่ว่าเรารอบหลังเพิ่งตรวจเจอนะคะ เราก็จะพักอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเตียงเต็มนะคะ แล้วก็เป็นที่กักตัวแล้วก็เป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ บอสให้ใช้ออฟฟิศนะคะ เพื่อที่จะให้เราพักรักษาตัวนะคะ พรุ่งนี้จะมีคุณหมอเข้ามาตรวจ แล้วก็มาวัดความดัน แล้วก็มาให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโควิด แล้วก็เอายามาให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ ตุ๋งหนิง Channel มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ